ตรงนี้มันก็รู้สึกอะไร
แม็กยัง งอ
อ๋อ
นั่นได้ไหม
นิ้วได้ครับแต่ว่ามันโดน
เฮ้ยโดนมือ ช่วงเส้นมันนั่นไง
มีมือซ้ายเนี่ย
อะไรกูมีเรื่อง ลางานแล้ว
แล้วตอนนี้ทำที่ไหนอยู่ที่เดิม
อยู่สยามครับ
ที่เดิมนี่
ที่เดิม ลางานสัก2 เดือน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเล่นกันเบาๆตอนนี้เจ็บกันหลายคนแล้ว
เฮ้ยแค่สนามไม่มีเว้ย
ใครเจ็บบ้างอะ
ขวาขวาขวา
ไอ้มิว
อ๋อ
แม็ก
รู้แล้ว ก็ไอเอ็กบอก มีแพ้มีชนะมิตรภาพไม่เกี่ยว พอเอ็กโดน มีแพ้ชนะมิตรภาพไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
อ๋อโดนโดน เยี่ยม
เยี่ยมห้องไหน ห้องไหนแจ็ค แม่
เฮ้ย
ไปปิงจับก่อนจับก่อน
สวย เป็นเยี่ยม
เยี่ยมยังไง
เห็นก่อน
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเท่าไหร่แล้ววะ
6-4
6-4
เฮ้ยลูกเดียวจะได้บี้อะ
มาร์คทำใจเธอ
ฮะ
แพ้ตลอดเราเพิ่ง
แพ้น้อยทุกขึ้นทุกวันนะ
ไปเล่นได้ไป
เออจะลงกันนะ
นี่ยังภูมิใจอีกเหรอแพ้น้อยขึ้นทุกวัน
อ้น เปลี่ยนลงแล้ว
โอ๊ยตาย โอ๊ยปวดหัว
เริ่มสู้ได้ไงเริ่มสู้ได้
อ๋อเริ่มสู้ได้
ให้ใครนะ ใครอะ อ๋อ
โอ้ย
เจ็บแล้วเจ็บเจ็บเอา
เบนพักเบนพัก เบนพัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องแม็กยังขยับมากไหม
เออ ไม่ต้องเล่นแล้ว
เช็คเช็คเช็คฮะ
ต้องออกไปให้เห็น ไปอย่างนี้ไม่เชื่อ
เดี๋ยวรถ เตะเลยเตะ เยี่ยม เดี๋ยวแบงค์เจ็บอีก